สวัสดีครับพบกับช่อง Infinity Toy วันนี้ผมจะมารีวิว Marvel Legends Spider-Man Miles Morales นะครับ ของเวอร์ชัน gamer verse นั่นเองไม่ใช่เวอร์ชันหนังนะ ไม่ใช่เวอร์ชัน Animation แต่เป็นเวอร์ชัน gamer verse เป็นไม้ที่เป็นมือไฟฟ้านะครับ มีบาร์บด้วย บาร์บนี่ผมไม่รู้จักนะ ตัวคล้ายๆมัน ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน อันนี้เป็น Spider-Man ของ Spider-Man No Way Home ทั้งสองเวอร์ชัน แล้วก็มี Doctor Strange มีอันนี้ชื่อโจนาเจมสันนะ แล้วก็อันนี้ก็ อยู่ใน comics นะ เป็นแวมไพร์ที่แบบสู้กับ Spider-Man ชื่ออะไรวะ อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมไม่รู้จักนะครับ ก็มันสองตัวนี้มันเป็น comic เนาะ โจนาเจมสันก็อยู่ในเรื่องด้วย ก็ ตัวที่อยู่ในเรื่อง No Way Home เนี่ยก็จะมี 4 ตัวนะครับ อันนี้เป็นเกม อันนี้เป็น comics เนาะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าจากเกมหรือเปล่า หรือว่าจากใน comic นะตัวนี้ ไม่คุ้นเลยครับ มา ก็ดูละเอียดหน้ากล่องก่อน ซึ่งก็อาจจะมีตาเลอะๆบ้างนิดนึงนะครับ แกะกล่อง Marvel Legends กันเลย มันจะงัดออกมาค่อนข้างยากหน่อยนะ เพราะว่ามันเปิดครั้งแรกเนาะ กล่องมันก็เลยแบบเปิดยากหน่อย เปิดค่อนข้างยากเลย ต้องใช้คัตเตอร์ช่วยนะ เพราะว่ามันแน่น ก็ เปิดกล่องครั้งแรกเลยนะ เปิดกล่องพร้อมท่านผู้ชมเลยนะเนี่ย เอ๊ะทำไมกล่องมันนี่ล่ะ ก็เปิดกล่อง Marvel Legends นะ ผมแนะนำให้เปิดจากฝั่งขวานะครับ เพราะว่าฝั่งขวาเนี่ยมันจะสามารถเปิดอันนี้ออกมาได้นะ ซึ่งไอ้ฝั่งถ้าเปิดฝั่งซ้ายเนี่ยกระดาษมันจะล็อกนะครับ ดึงขาดออกมา นี่ นี่ ถ้าเป็นฝั่งนี่ เดี๋ยวผมหยิบออกมาให้ดูนะครับ มันหยิบออกมายากเนาะ ผมกลัวกระดาษมันพังก็ใส่ไว้ก่อน ถ้าเป็นกระดาษอีกฝั่งเนี่ยมันจะล็อกปลายนะ ซึ่งมันจะหยิบถาดออก มันต้องหยิบออกมาทั้งถาดนะ ซึ่งก็อาจจะกล่องอาจจะแบบเป็นรอยหรือว่าอาจจะพังได้ มันต้องแกะจากฝั่งขวานะครับ โอเค ก็กล่องสวยงาม นี่กล่องสวยนะ เพราะว่าเป็นแมงมุมที่แบบไฟฟ้าเนาะ สวย เฮ้ย สวยนะครับ detail เฮ้ย detail สวยนะครับ เอาตัว figure ออกมาเล่นก่อน แพ็คค่อนข้างแน่น ดูตัว figure กัน โห เฮ้ย สวยนะเนี่ย มองด้วยตาเปล่านี่อย่างสวยนะ แต่ในกล้องอาจจะสวย ในกล้องก็น่าจะสวยด้วยนะ เฮ้ย จุดขยับดีนะครับ จุดขยับไม่แข็งเกินไปนะ แล้วก็ไม่แน่นเกินไป เฮ้ย สวยนะ โอเค ใช้ได้ มันเดี๋ยวค่อยมาจัดนะครับ อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนบาฟ ก็แกะหัวคนก่อนเนาะ นี่เป็นหัว Miles Morales นะครับ ซึ่งเป็นเวอร์ชัน gamer verse PS P P PS5 นะครับ PS5 แกะสกอตเทปมาเนาะ ต้องขออภัยด้วยนะครับ อาจจะแกะกล่องนานไปหน่อย เพราะว่าทางผมเนี่ยไม่ได้แกะกล่อง Marvel Legends นานนานพอสมควรนะครับ ก็ช่วงนี้นะครับ ลงคลิปไม่ค่อยได้นะครับ เพราะว่าติดเรียนนะครับ แล้วก็ติดซ้อมกีฬาด้วยนะครับ ก็เลย ไม่สามารถลงคลิปได้เหมือนเมื่อก่อนนะครับ เพราะตัวผมเองก็ขึ้นม.ปลายแล้วก็เลยแบบมีเวลาลงคลิปได้น้อยลงนะโห ดูขาบาร์ฟกันก่อนเนาะ อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนขาบาร์ฟที่เป็น ขาขวาเนาะ เพราะว่าเป็น R นะครับ เป็น R ชิ้นส่วน R จุดขยับของขาบาร์ฟ เฮ้ย จุดขยับค่อนข้างแน่นนะครับ ก็ บาร์ฟก็ประมาณนี้นะครับ มาดูที่ของแถม ดูที่ของแถม ก็มีประมาณนี้ ดูที่ตัว figure ก่อน figure นะครับ ก็ ออกแบบมา ค่อนข้างรายละเอียดค่อนข้างดีนะ ดูข้างหลัง ดูตาก่อน ตาเนี่ยสีเลอะนิดหน่อยนะครับ ก็ ปกติของพวกงานอเมริกานะครับ ลองเปลี่ยนมือก่อน แน่น เปลี่ยนเป็นมือกำดีกว่านะครับ ดึงเนี่ยอาจจะแน่นหน่อยนะครับ แต่ว่า ใส่เนี่ยค่อนข้างง่าย ดูที่จุดขยับกันเลยก่อนนะครับ ก็คือหัว เงยได้ ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ก้มได้นะครับ หมุนหัวได้360ไหม360แล้วก็คอเนี่ย คอจะหมุนได้อีกชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งชั้นนี้เนี่ยค่อนข้างแข็งนะ ก็ ไม่ขอไม่หมุนเนาะเพราะมันแข็ง แขนกลางได้ ประมาณนี้นะครับ แขนกลางได้ประมาณนี้ แขนกลางได้ประมาณนี้เนาะ หมุนแขนได้360นะครับ ข้อต่อเป็น butterfly joint นะ ข้อต่อช่วงแรกๆอาจจะแข็งหน่อยนะครับ ต้นแขนหมุนได้360องศานะครับ ข้อศอกขยับได้เป็น double joint นะครับ ข้อมือก็หมุน แล้วก็มีข้อต่อที่ข้อมือด้วยนะครับ หน้าอก ตัวนี้ก้มได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะเงยก็ส่วนโค้งก็ดีนะ ตรงนี้มันไม่ค่อยมันไม่ใช่รอยต่อกันนะว่าก็มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นี่ นี่จุดที่แย่ เอว โอ้โห เอวมีกระตุกนิดนึง แบบ มีมันเหมือนมีลานล็อกไว้นะครับ ซึ่งแบบดีนะดี ขายก เตะ ตัวนี้ข้อต่อดีนะ ข้อต่อแบบ ไม่แน่นเกินไปไม่หลวมเกินไปนะ การแกะกล่องครั้งแรกเนี่ยคือแบบ ต้นขาหมุนได้น่าจะ360เนาะมันไม่ติดอะไรอยู่แล้ว เข่าแข็ง ผมเพิ่งบอกไว้นะว่า เพิ่งบอกไปอยู่หยกๆว่าข้อต่อไม่แน่นเกินไปไม่หลวมเกินไปนะแต่ตัวนี้เข่าดันแข็งซะงั้น ข้างซ้ายได้นะข้างซ้ายขยับได้ ข้างซ้ายข้างซ้ายโห ไม่ไปเลย โห ดูข้อเท้าก่อนก็ได้นะครับข้อเท้าหมุนได้นะครับ หักได้แล้วก็หมุนซ้ายขวาได้ โอ้โหไม่ไปเลย แต่มันเป็น double joint นะแต่มันไม่ไป โห แน่นเกินนะแน่นเกิน ขยับไม่ไป ข้างบนขยับไม่ไปนะครับ ก็ง่ายๆนะถ้ามัน พับได้นะครับนี่โอ้โหขาพับได้ ผมพับข้างนี้ด้วย โอ้ โคตรแน่นโคตรแน่นนะครับ พับได้อย่างนี้เลยนะ โอเค ก็พับกลับมาที่เดิมนะ ข้อต่อที่เข่าเนี่ยแน่น มากๆนะครับ มาดูของแถมของแถมก็ อันนี้เนี่ยมือเป็นมือยิงใยเนาะซึ่งมือยิงใยมันติดมากับตัวซึ่งมือกำเป็นของแถมนะแล้วก็ มือไฟฟ้าของแถมดูรายละเอียดของมือไฟฟ้า สวยนะผมว่าสวยนะทำเคลียร์สายค่อนข้างสวยแล้วก็เป็นวัสดุอ่อนนุ่ม นี่เฮ้ยเท่ แล้วก็มีมือแบนนะครับมี ปรับนี้เนาะจะได้ดูง่ายๆโอเคเปลี่ยนหัวกันก่อนนะ ใส่แบบ ต้องใช้แรงหน่อยนะ ค่อนข้างแน่น โอเคหัวก็ประมาณนี้ นี่ก็จะได้มา Morales เวอร์ชันถอดหน้ากากนะฮะซึ่งแบบ เฮ้ย สวยอยู่นะ เท่ ว้า กลับไปหัวเดิม โอเค ก็มาลองเปลี่ยนมือเป็น มือ นี่ครับ ก็มือดึงง่ายนะครับ แต่ว่า ใส่ ดึงเอ้ยดึงยากแต่ใส่ง่ายนะครับ นี่สามารถใส่เป็นมือแบได้ โอ้แน่นแน่นแน่น ใส่ง่ายแต่ มันแน่น เอ๊ะทำไมมือนี้แน่นล่ะ นี่ โอ้โห โคตรเท่ฮะ โคตรเท่ โคตรเท่ครับ โคตรเท่ มือไฟฟ้านะ จับท่านะครับ ก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างเล่นสนุกเลยนะ เพราะว่าของแถมให้โคตรเยอะเลยนะ ของแถมอ่ะ ผมว่าต้องหาฐาน Action Base มาเนาะ เพราะว่าตัวค่อนข้างบางแล้วก็ยืนยากอยู่ ก็ ในท้ายที่สุดนี้นะครับ ก็จะขอบอกว่าผม จะพยายามลงคลิปให้มากที่สุดนะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปเลย ก็ เอาอันนี้ไปดูก่อนเนาะ Marvel Legends Miles Morales นะครับ Gamer vs PS5 โอเค ก็ขอจบการรีวิวไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้